สวัสดียามเช้าครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหลงป่าหากินหาเที่ยวครับพี่น้อง ยามเช้าแดดอ่อนๆตะเวนกำลังขึ้นครับบรรยากาศสวยงามพร้อมสายหมอกนะครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อากาศกำลังเย็นกำลังหนาว เมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับดัก กับดักปลา เฮ็ดหลุมปลาครับพี่น้อง นี่นะครับ ไฮ่นา ปลาจะขึ้นมาจากนี่ครับ จะขึ้นมาหาหนองนะครับ ขึ้นมาหาหนอง จริงๆปลาไหลลงทางพุ่นได้ครับปลาสิไหลลงทางพุ่น แต่บังเอิญว่า ทางพุ่นบ่มีน้ำแล้วนะครับ มีน้ำก็ ส่วนหน่อยนะครับปลาอยู่ไกลๆบริเวณนี้ครับ ก็สิขึ้นมาหาหนองครับผมสิเฮ็ดกับดักไว้ ขั้นแรกผมก็ สิเอาน้ำครับน้องสาเนี่ยไปอ้อยเพิ่นกับขี้ตม นะครับ มาจกเอาขี้ตมครับกับน้ำ เอาน้ำไปอ้อยเพิ่น จกขี้ตมครับพี่น้อง เอาขี้ตมไปอ้อยน้ำ โอ้ขี้ตมแกน ตมแกนครับพี่น้องเอาทั้งใดล่ะ เอาอันนี้ก็ได้ ฟังนี่ก็ได้ครับพี่น้อง เอาขี้ตมไปเฮ็ดทาง ย่ามนี่ย่ามปลาสิบืนลงน้ำแล้วนะครับ เราก็หาวิธี เอาเพิ่นนะ แต่ผมก็ขุดหลุมไว้แล้วล่ะครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ ไป อากาศดีครับอากาศสดชื่นครับยามเช้า เขาก็กำลังสิได้เกี่ยวครับอีกบ่ อีกประมาณ บ่เกินสามสี่มื้อนะครับ นี่ครับ ที่ผมน้ำมีน้อยๆครับนี่ อันนี้หลุมที่ผมเฮ็ดไว้นะครับนี่ ขุดไว้แล้วน้อยๆครับ ผมก็สิเอาฝา แผ่นฝานี่ปิดครับพี่น้อง ปิดไว้บ่ให้บืนนะครับ บ่ให้มันขึ้น ครับผมก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับก็เอาน้ำลง นะครับเอาน้ำลงในหลุมครับพี่น้อง กระเทนะครับเทน้ำร่องมันสิบืนมานี่แหละ นะครับ เทไปให้เพิ่นได้กินน้ำครับพี่น้อง ให้ได้กินน้ำ อ่ะเอาไว้นี่ครับ เพิ่นบืนมาเพิ่นจังบ่ตายนะครับพี่น้องพี่น้องเนาะ ฮะ ขี้ตมครับพี่น้อง ต้มเขากะใส่พี่นะครับ ใส่น้ำร่องมาเรื่อยๆครับให้มันได้กิน กินขี้ตมครับ อ่า เป็น สูตร เก่าๆนะครับ นี่ครับ ทางมันสิบืนขึ้นมาครับพี่น้อง ขึ้นมาจากนี่ปลากระหลายอยู่ครับ เทน้ำอ้อยเพิ่น ยังดินบัวเบียบัวเบียอยู่ครับน้ำบ่เลิกครับน้ำ ประมาณ ไม่เกินสี่ห้าเส้นครับ นี่นี่แหละครับให้หน้าให้นี่แหละ เขาเขียวครับเขาก็คอครับอันนี้อันนี้เขาดอนกกินฮอบสิเบิดแล้ว <laughs> นะครับนกกินนอนก็ซอกแทรกอยู่ครับนี่ บ่ไหวนกลาย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว เฮาจังมายามกันเนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เมื่อวานตอนเช้าครับผมได้ไปเฮ็ดหลุมปลาไว้ นะครับ เมื่อที่สิพาพ่อแม่พี่น้องไปยามเบิ้งนะครับ ว่าสิมีหน่อยมีหลายซ้ำใดสิลงซ้ำใดนะครับ ไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกัน สิมีหน่อยมีหลายซ้ำใดครับ ใส่ไว้ตรงปูนนะครับมองหลุม ครับ ยามเช้าบรรยากาศตามทงไฮ่ทงหน้าครับ ตะเวนกำลังขึ้นอ่อนๆครับพี่น้องสวยงาม ตามธรรมชาติ ผมก็บ่ฮู้กัน <laughs> มันสิลงหน่อยลงหลายครับพี่น้องครับ เพราะปลามันสิขึ้นมาหนองสานี่แหละครับ ได้กินน้ำหนองสา ได้กิน หม่องใดมีน้ำปลาก็ไปหันแล้วครับ กลับมาลุ้นกันครับพี่น้อง นี่จักโตบ่เนาะ โอ้แต่ว่ายังมีเสียงปลาขอนดินอยู่ครับ แต่มาเบิ่งหลุมนี่ครับสิขึ้นมาบ่ว่านนี่อ้อยไว้อยู่ น้ำอ้อยไว้นี่ครับหลุมนี่ครับ เบิ่ง มาลุ้นกันครับ มีปลาคอหน่อยตัวนึงตัวนี้ครับนี่ <laughs> โอ้คุณ เพื่อนนี้บ่เขาหลุมครับนี่ อยู่ข้างนอกสิ ตัวนี้แห้งตาย แต่ว่า มาเปิดเบิ่งหลุมน้ำกันครับพี่น้อง อ่ะ นี่บ่ อึ๊บ โอ้เห็นมีครับพี่น้องแต่สิมีหน่อยมีหลาย โอ้มีบ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นบืนกายหลุม อืมก็พอได้ครับ มีอยู่ ปลาคอหน่อยครับ ปลาคอหน่อยปลาคอหน่อย น้ำเก็บน้ำปลาเขาแล้วครับ เน้นบืนไปน้ำปลาเขาเนี่ยครับ ที่น้ำเก็บเบิ้งหาเบิ้งนะพี่น้อง ก็สิเอาขึ้นไปปล่อย ไปน้องสาครับปลาคอหน่อย ปลาเข็งหน่อย หลุมดักป่า มีหอดเอียนหน่อย <laughs> ปลาไหลหน่อยนี่ครับนี่ เดี๋ยวเอาไปปล่อยครับ ปลาไหลหน่อยปลาไหลหน่อย ครับปลาไหลหน่อย ตัวนี้หน่อยครับนี่ ตัวนี้น้อย ย่างเบิ่งน้ำปลาเขาครับพี่น้อง สิมีบ่ อืม ปิดไว้ครับ มุมมุมติ๊ก เอาน้ำ มองมันขอนนะครับ โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งก่อน ฮึบเขากำลังม่านครับ กำลังม่านโอ้ยเพิ่นบืนมา กำลังบืนครับพี่น้อง กำลังสีบืน หลายอยู่ครับบืนของว่าคน นะครับ มีแต่ห้อยนกห้อยหนูห้อยกบ มากิน ตอนเช้ามีน้ำหมอกครับกำลังบืน ครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวผมขอ พี่ครับดินบแบบบแบบอยู่พี่ครับกำลัง นี่ครับ กำลังครับกำลัง สิลงงมปลาขอนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมงมแล้วจังสี ให้เบิ้งนะครับได้พี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลายสำใดครับนี่ ฟังเสียงครับดินดินอยู่นี่ครับ คอยลงงมเอาครับพี่น้อง ครับหลังจากที่งม ปลาขอนนะครับปลาขอนแตกเอเรียครับขยาดอกปลาเขาเจ้าของ <laughs> นี่ครับ สิ่งที่ได้ครับ กับบ่หลายเป็นไดครับ ประมาณสัก สองสามกิโลได้ครับ เดี๋ยวผมสิไปเทไปล้างนะครับ ว่ามันมีปลาอย่างแน่ครับ หลักๆก็คือปลาคอน้อย ปลาแข็งครับพี่น้อง ไปพุ่นละครับ ไปเทอยู่เถียงหน้าพุ่นละ เทเบิ่งนะครับพี่น้องว่า ได้หน่อยได้หลายสำไหนครับเทลงน้ำล้างแล้วก่อนคือต้มหลาย โอ้ ปลาคอหน่อยเต้นก้อนหมู ครับ ปลาคอหน่อยเต้นก้อนหมูครับ ใส่นอ เทใส่ถังนี่แหละครับ <laughs> กองขี้ต้ม อึ๊บ เห็นไหมครับพี่น้อง อู้ อายะนะครับอายะ มือซอยเบิดเจ็บ ปลาแข็งบ่ได้ใส่ถุงมือครับพี่น้อง ปลาคอน เห็ดหลุมไว้บ่บืนครับ เดี๋ยวสิเปิดน้ำออกครับตั้งใจพี่น้องเบิ้ง หน่อยมันไหลซ้ำไหนครับพี่น้อง ครับผลงานปลาขอน แจเดียวครับให้เดียวแจเดียวหน่อยๆนะครับ เห็ดหลุมให้เบือนบ่เบือนครับก็เลยลงไปงมเอาครับมันน้ำสีแห้งครับพี่น้อง ก็มีปลาเข็งปลาคอน้อยเนาะหลักๆนะครับ ส่วน ปลาคอตัวน้อยๆครับผมจะไปปล่อยลงน้องสานี่ครับ ที่ผมล้อมไว้นะครับนี่ อันนี้น้องสาเนี่ยผมล้อมไว้ครับที่เอาคอน้อยไปปล่อยนะครับ จักสีใหญ่บ่ใหญ่กับบ่หูนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นก็สิแยกปลานะครับตัวตายก็จะลงไปให้กบนะครับ ครับฝากพ่อพี่น้องนะครับ เขามาชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยครับช่องคนหลงป่า หากินหาเที่ยวครับพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตาม โอ้ไล่นกกันพี่น้อง คุณนะนกหลาย เฮ็ดแนวไล่นกไว้ครับ ดึงเสือกมานะครับ ย่ามมื้อเช้าโอเคครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมจากกันด้วยบรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับสวยงามครับพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามอย่าขามโฆษณาเด้อครับพี่น้องให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ